ไออุ่น ความรัก ยังซึ้งสลักอยู่บนหมอน ร่องรอยที่น้องนอน ยังอุ่นยังร้อนมิจางห่างหาย กลิ่นเนื้อน้องยังฝังใจมิคลาย ประหนึ่งว่ามีชมชาย ยังชิดใกล้กายทุกวัน ความสุข ความฝัน ไม่นึกว่ามันจะกลับกลาย พี่ยังเฝ้าเสียดาย จะเปรียบก็คล้ายนิยายเสกสรร บัดนี้น้องคงพะวงเหมือนกัน เราจากกันไปเหมือนฝัน รักเราดูสั้นเหลือใจ รอยรักยังทรมาน ปวดใจอยู่นานหัวอกสะท้านมองไม่ หลับตาครั้งใด ภาพพิมพ์น้องยังฝังใจ ให้คิดคะนึงทุกวัน เคยกอดเคยรัด เคยได้สัมผัสแอบอิงเคล้า ชื่นใจในรักเรา เคยหยอกเคยเย้าเคล้าคลอสุขสันต์ บัดนี้เหลือเพียงรูปรอยสัมพันธ์ เราจากกันไปเหมือนฝัน ทุกวันพี่เศร้าเหงา ใจ